กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรี สายเติมสายพาร์ทนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็คให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับ มี 15,000 FC Point นะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเราจะเปิดแพ็คไหนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
อ่ะโอเคก็ฝากกันไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point นะครับผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะ 5,000 Subscribe นะครับสำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ 5,000 Subscribe นะผมจะกลับมาแจกเสื้อนักฟุตบอลนะครับ พี่ๆน้องที่เป็นผู้โชคดีสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนกติกาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ หลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะสำหรับหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ วันนี้ได้มีอัปเดตนะครับ เป็นหน้าแลกเปลี่ยนนักเตะ OVR 96ถึง97 นะครับ ผมได้ทำการแลกไปแล้วนะครับ ผมได้เป็น DR มานะครับ DR 96 มา โอ้โห บอกเลยว่าโคตรของโคตรเกลือนะ ตอนนี้นะครับ ตลาด 99 บวกแล้วนะครับสำหรับ DR นะครับผม แต่ตัวอื่นก็ คิวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จริงๆนะ ผมอ่ะเหมือนจะพังทีมเลยด้วยซ้ำนะครับ คือขายไป 2 ตัว คือขายกองหน้านะครับ ขายเป็นโยนครับนะครับ โยนครับ แล้วก็ตำแหน่ง LW ก็ขายซอนไปนะครับผมนะ ก็ลงทุนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ซื้อตัวอะไหล่มากักตุนแล้วก็ดองไว้ด้วยนะครับอ่ะแต่ก็ไม่บอกนะครับว่าดองตัวไหนไว้นะครับ เพราะว่าเตรียมสถานการณ์ไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคานักเตะส่วนใหญ่ OVR สูงๆอ่ะ ราคามันต่ำใช่ไหมครับ โอกาสที่มันจะราคาสูงก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เลยเลือกที่จะขายไปแล้วก็เก็บตัวไหลไว้ก่อนนะครับนะเผื่อจังหวะที่ราคามันขึ้น เราก็ค่อยขายนะครับผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะสำหรับหน้ากิจกรรม TOTY นะครับ อีก 9 วันนะครับจะมีปลดล็อกนะครับสำหรับรางวัลชมเชยนะครับ จะมีนักเตะชุดสุดท้ายเข้ามา แล้วก็ผมเข้าไปดูในทวิตอ่ะเหมือนจะมีหน้าแลกเปลี่ยนนักเตะ TOTY ด้วยหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่าประมาณนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะชัวร์หรือเปล่านะครับนะ ก็คือทางส่วนของต่างประเทศนะครับ เขาได้ทำการแบบ จะบอกว่า spoil ไหมมันก็ประมาณนั้นนะครับ เชิงแบบ spoil นะ เราก็ไม่สามารถเชื่อได้ 100% นะครับว่ามันจะใช่หรือเปล่านะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่มันอาจจะแจกในส่วนของหน้ารางวัลชมเชยนะครับนะ อาจจะแจกนะครับ ย้ำว่าอาจจะแจกนะครับ โอเคก็รอติดตามชมกันนะครับ กิจกรรมที่เหลือก็แนะนำว่าให้พี่ๆน้องนะครับเก็บสะสมโทเค็นนะครับไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะใช้ได้ในกิจถัดไปนะครับสำหรับเรื่องโทเค็นนี้ครับโทเค็น TOTY นะครับผมนะก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับผมนะ มีอันไหนอีกอ่ะต่อไปในส่วนของหน้ารางวัลคู่แข่งดิวิชั่นนะครับในวันพฤหัสนี้จะมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับใครที่แลกไปแล้วก็น่าจะอดนะครับก็ คงต้องรอเป็นซีซั่นถัดไปนะครับผมนะสำหรับหน้าคู่แข่งดิวิชั่นนะครับใครที่เก็บไว้นะครับก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับวันพฤหัสนี้ก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีว่าจะมีหน้าแลกเปลี่ยนอะไรมาเพิ่มเติมนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้นะครับ มา เรามาดูในส่วนของแพ็คกันเลยดีกว่านะครับผมนะ แพ็คที่เราจะเปิดนะครับนะผมคาดการณ์ว่านะเนี่ยแพ็คเนี้ยผมว่าจะเปิดแพ็คหนึ่งนะครับก็มันเปิดได้แค่1แพ็คนะครับ 1,250 FC Point นะครับคือการันตีเป็นนักเตะ OVR 91 ถึง 97 ตำแหน่ง CM นะครับ CM นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้กุลิตหรือได้จูดอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเราได้ตัว 96 97อ่ะ แต่ถ้าเกิดได้ต่ำกว่านี้ก็เหมือนจะเกลือแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ แล้วก็ผมจะเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับ นักเตะ TOTY 100เนี่ย คือ 2,000 FC เปิดได้ 2 ครั้งนะครับก็การันตี TOTY 94 ถึง 97 นะครับขายไม่ได้ช่างมันนะครับนะคือขอแค่เปิดได้ก็พอนะที่เหลือเราก็เก็บเงินเก็บสะสมเงินไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยไปซื้อตัวในตลาดมาตีบวกแล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะครับใครที่อยากจะขายก็ขายไปนะครับใครที่อยากจะใช้ก็ใช้ไป หรือ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวมาในตลาดมาตีบวกก็ได้นะครับใช้มัสเคตีบวกใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ เมื่อเช้านะครับผมได้ลองเปิดไปแล้วนะ500 FC Point นะครับก็ได้ นักเตะแค่ OL 88 เองนะครับก็ไม่ได้อะไรนะอ่ะ โอเคประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าแล้วก็จะได้นักเตะคนไหนกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม แพ็คแรกของเรานะครับจะเปิดเป็นแพ็คคู่ CM Valentine นะครับผมนะ ก็ขอเป็นจูบิลแฮมนะ กุลิกก็ได้นะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ก็แพ็คแรกไม่น่าจะมีอะไรนะ ก็ได้เป็นเงิน 10,000 นะครับผมนะ มาดูกันต่อนะครับเป็นนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นะครับโบนัสครับผม แต่เพื่อเปิดไปแล้วครับ Walk TY มาครับผมโอ้โหโครเอเชีย ลูก้าโมดิชแน่นอนครับผม เป็นใครไม่ได้นะครับ OVR 92 นะครับ ลูก้าโมดิช เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าตัวที่2ข้างในจะเป็นใครนะครับ พอสโครนะครับตัวนี้ OVR 92 เหมือนกันนะครับก็น่าจะไปซื้อตัวในตลาดมาตีบวกขายได้นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะกำไรนิดหน่อยนะครับนะ สาเหตุที่ผมเลือกเปิดที่แพ็คพวกนี้นะครับเพราะว่าเปิดแพ็คอื่นๆมันก็เกลือเหมือนกันมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับนะ มา แพ็ค TOTY 100ครับผม แตะเพื่อเปิดไปเลยครับ บล็อกมาครับอุโมงค์เขียวมาเลยครับผมอังกฤษ RB อาร์เซนอลครับผม โอ้โห OVR 83 มันก็ยังจะ walk อีกนะ จริงๆ OVR 83 มันไม่สมควรจะ walk แล้วนะ มาดูรางวัลโบนัสกันดีกว่านะครับเป็นนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นะครับผม ก็ขออีกแสงนึงครับ แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับผม walk มาแล้วครับ TY สเปน CM แมนซิตี้ โอ้โหโรดี้ OVR 95 ครับผม โอ้โหทำไมไม่เป็น CDM กำลังขาด CDM พอดีเลยในทีมอะไม่มี CDM สักตัวเลยนะครับผมนะ ก็ได้มาเป็นโรดี้นะครับผม มีบรูโน่กิมิไลท์นะครับแล้วก็เป็น ไมเมยองนะครับผม มาดูกันต่อในแพ็คที่2ครับผม แตะไปเลยครับผม อ้าว walk ด้วยอุโมงค์ไอคอนมาเลยครับผมอังกฤษ LW ไอคอนนะครับผม OVR 87 เองนะครับ ก็มีแต่ตัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้ใช้การอะไรใช้ได้แค่แลกเปลี่ยนเท่านั้นแหละพวกนี้นะครับผม มาดูกันต่อรางวัลโบนัสกันดีกว่านะครับผมแตะเพื่อเปิดครับผมมา วอล์กมาแล้วครับยังไงเนเธอร์แลนด์ GK โอ้โห ฟานไดครับผมโอ้โห ตอนแรกคือในใจลังเลนะว่าจะเป็น ฟานเดอร์ซาหรือจะเป็นกุลิตนะครับผม สุดท้ายก็เป็นฟานไดนะ UTOTY ครับผมตัวแรกของเรานะครับได้เป็นฟานไดนะครับผม อ่ะก็หมดไปไปที่ร้อยแล้วนะครับนะสำหรับ แพ็คนักเตะรางวัลซื้อขายไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้กันเลยดีกว่าครับ 1,500 FC Point นะครับ การันตี TY 90-97 นะครับผม แสงที่1ครับผมแตะเพื่อเปิดไปเลย บอกมาแล้วครับผม อิตาลี LB อินเตอร์ ดีมาโก้ครับผมโอ้โหแวร์90ขายได้หรือเปล่า แพ็คแรกเปลี่ยนมันเอาออกไปแล้วอ่ะกว่าจะกลับมาอีกก็ น่าจะขายยากอยู่นะครับช่วงนี้ ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ 1,500 FC มาต่อกันที่แพ็ค 2,500 FC Point นะครับข้อเสนอ Limited TOTY Prime นะครับผม การันตีนักเตะ TY 91ถึง97 นะครับ แสงที่1ไปแล้วนะครับ แสงที่2แตะเพื่อเปิดครับผม ยังไงฝรั่งเศส ST โอ้โหกริสมัน ตอนแรกก็หวังลึกๆนะว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้นะโอ้โห ไม่ใช่นะครับนะอองตวนกริสมันนะครับผม มาดูข้างในกันว่าได้อะไรบ้างโอ้โหตัวเดียวโดดๆเลย 5M ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยแพ็คพวกนี้ทุกวันนี้มันเกลือนะถ้าเกิดว่าเปิดช่วงแรกๆอ่ะคนดวงดีเยอะนะครับนะ มาดูกันต่อครับนะ 4,500 FC Point นะครับตอนนี้เราเหลืออยู่อีก 6,000 FC Point นะครับจะมาเปิดแพ็คนี้นะครับน่าจะเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับผมมา แสงที่1ครับ แสงที่2ครับผมแตะเพื่อเปิดครับ ยังไงยังไงอิตาลี CB เฮ้ยมอรินี่โอ้โหไม่ใช่ บัสโตนี่ครับผมโอ้โหแม่90อิตาลี CB แล้วอ่ะคือแบบโอ้โหความหวังยังไงก็ต้องเป็นมอรินี่นะครับ สุดท้ายมันไม่ใช่นะครับมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับนะ ได้แยนโอบลัก1ตัวโอแวร์92ครับ 10M มัสเค1ตัวนะครับครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเปิดได้มัสเคเนี่ยที่ตั้งแต่ผมเปิดแพ็คมาเนี่ยได้มัสเคแพ็คแรกครั้งเดียวเลยนะครับนะ คนอื่นเปิดในโหได้มัสเคทีละ 4-5 ตัวโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูผลประกอบการกันเลยนะครับว่ามีนักเตะตัวไหนบ้างนะครับที่เราเปิดได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมีน้องๆหลายคนนะครับที่แบบพี่ทำไมมาเปิดแพ็คที่แบบซื้อขายไม่ได้ทำไมไม่ไปเสี่ยง เปิดแพ็คที่สามารถซื้อขายได้นะก็ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือนะครับเพราะว่านักเตะช่วงนี้นะครับมันขายค่อนข้างที่จะยากนะครับก็เลย เอาเป็นว่านะครับนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราค่อยเก็บไว้แล้วก็เอาไปแลกเปลี่ยนหรือเอาไปซื้อตัวมาตีบวกก็ได้นะครับผมนะ ตัวแรกเลยที่เราได้มานะก็ฟันไดนะครับฟันไดก็สามารถเป็นตัวไหลให้กับตัวนี้ได้เลยนะครับนะคือใช้แทนเป็นมัสเคได้นะครับคือไม่ต้องมีมัสเคก็ได้นะครับผมในการตีบวกนะครับก็เป็นตัวไหลได้เช่นกันนะสามารถตีบวกได้เป็น เม็ดแดงนะครับนะแต่ก็ต้องใช้ มัสเคอีกแหละนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะมันก็มีเปอร์เซ็นต์สุ่มเสี่ยงนะครับค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับในการตีบวกนะครับในการ up rank นะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นโรดี้นะครับโรดี้ก็เป็นตำแหน่ง CM นะน่าจะมาตำแหน่ง CDM นะเพราะว่าในทีมผมไม่มีตำแหน่ง CDM เลยนะครับ ก็นี่นะครับ สิ่งที่ผมบอกนะครับว่า นักเตะที่ผมลงทุนไปนะครับก็เป็นนักเตะ OVR 94 นะครับที่เลือกที่แบบซื้อมาเก็บซื้อมาดองไว้นะครับก็ลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะประมาณสัก100M ได้อะนะโอเคนะครับ แยนโอบลักนะครับผมนะตัวนี้ขายได้อยู่นะก็โอเคก็กดขายไปนะครับก็น่าจะได้อยู่แหละนะครับอองตวนกิสมันนะครับผมนะ99บวกโอ้โห คือก็รู้ๆอยู่นะยังไงก็99บวกนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะไปซื้อเม็ดเขียวมาตีบวกขายเป็นเม็ดน้ำเงินก็ได้นะครับนะไม่เป็นไรนะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเคมาดูตัวไหนอีกนะครับดีมาโก้นะครับผม OVR 90โก400กว่าคิวนะครับผมบัสโตนี่ เป็นยังไง900กว่าคิวนะครับผม โอ้โหจะได้อะไรไหมเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับผมนะแทบจะเกลือด้วยซ้ำนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะก็คงจะกดขายทิ้งไว้ก็แล้วกันหรืออาจจะเก็บดองไว้ที่ในทีมนั่นแหละนะ มันก็มีสักวันหนึ่งแหละยังไงมันต้องแดงอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีหน้าแลกเปลี่ยนอะไรมาเพิ่มเติมเราก็ไม่รู้นะครับผมนะ โอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกัน นักเตะในทีม ก็ มีประมาณนี้นะนี่เลยนะครับ DR ที่ผมเปิดมาได้นะครับผมนะ ก็ขายไม่ออกนะครับก็เก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวราคาลงคนก็อยากได้นะครับโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็ถ้าพี่ๆน้องท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับก็ต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับพี่ๆน้องท่านใดที่สนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปกันได้เลยนะครับนะผมมีลิงก์ปักหมุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ID Line ก็ได้นะครับหรือจะเป็น กดลิงก์เพจก็ได้นะครับผมนะใครที่สนใจนะครับผมอ่ะ โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ